สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกๆ ท่านครับ มื้อนี้ครับ พบพ้อกันในเช้าวันพุธที่ 29 ตุลาคมครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นการแว้นมอไซค์มานะครับ นำนกมาตัวเดียวครับ ก็คือเจ้าเทพประทานครับพี่น้องครับ ผมก็สิแล่นจิ้มตามหมายที่เคยไปต่อนะครับ ก็สิไปตามหมายเลยครับ เอาความไวครับ ความไวความคล่องครับ เอามอไซค์มาครับ ตอนนี้เจ้าเทพประทานก็เหียกแล้วครับ น่าจะเห็นนกแล้วครับ หมายนี้ตอนนี้ก็เคยมาได้นกอยู่สามตัวนะครับ ครับ โคนครับ ใส่ไว้ ก็สิบ่ได้ตั้งกล้องให้พี่น้องได้รับชมฟังเสียงนะครับ ก็สิจิ้มไปเรื่อยให้มันได้หลายสุดครับ นะครับ ลองเบิ่งครับ มีนกป่ามาสู่ซ้ำใดครับ นะครับ ขันย้อนแล้วครับ นะครับ ครับ ตอนนี้ขันย้อนแล้วครับ หานกแล้ว ก็มาลองรอรับชมนำกันครับ ลงมาลง อุ้ย ลงไปยัง ขึ้นมา ขึ้นมา อ๋อ บินดีอยู่ครับ ครับ เต้นดีดีครับ นกป่า เบิ่งครับ เจ้าเทพประทานสิดึงซ้ำใดครับ แต่เขาถ้าร่วมแบบนี้บ่ค่อยพลาดนะครับ เป็นช่วงเพิ่นหาวเพิ่นคึกพอดีครับ เอาอีก ขึ้นมาเต้นแล้ว เอ้ย ปวดแขนแล้ว เร็วๆ เต้นแต่เหยียบแต่เหยียบครับ เต้นนี่ก็ตึ๊บเลยนะครับ โอ้ครับ บ่ลั่นครับ เหยียบค้อนล่ะ เหยียบค้อนบ่ลั่นครับ อยู่เงาโพด เหยียบค้อนบ่ลั่น ไปไปแล้ว อู้ครับ เหยียบค้อนบ่ลั่น อ้าว ปะเนี่ยผมเหยียบค้อนในโพด เหยียบไปไป เหยียบกลางๆ ก็ได้ เหยียบค้อนในโพด โอ้ย เสียดายครับ เหยียบค้อนในครับพี่น้อง เหยียบค้อนใน นะครับ บ่ยอมเหยียบครับพี่น้องครับ ใกล้ชาตินะครับ บ่ยอมเหยียบ ลองย้ายค้อนเบิ่งครับ ครับ นกป่าเนี่ย ก็น่าชันนะครับ แต่เพิ่นบ่เข้าเหยียบค้อน ไปแล้วครับ ครับ เอานกขึ้นต้นไม้ได้ 5 นาทีนะครับ คู่ใส่กันครับ ยกหนึ่ง ตอนนี้เงียบแล้ว รอเป็นไงนะครับ เขามาซ้อมก่อน นกป่าก็เงียบ นกต่อก็เงียบครับ โอ้ครับ ติดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ แต้มสิได้ครับ ได้ไวๆ นี่ครับนี่ นั่นครับ โอ้ ยามได้ได้ง่ายครับ 5 นาทีครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ ใส่ต้นเก่าค้อนเดิมนะครับนี่ ที่เจ้า ตอนแรกเจ้าเทพสามฤดูได้ก่อนครับ หลังจากนั้นก็เจ้านั่นมาก็เป็นเจ้าแต้มครับ มาได้ต่ออยู่นี่ครับ เอาครับ เอานกลงเลยครับพี่น้อง หาต้นไม้ต้นสูงไม้ครับ มาแล้วครับ ครับ ตัวสิได้บ่ยากครับพี่น้องครับ ใส่ปุ๊บย่างออกไปก็เห็นแต่เสียง บ่ได้ขันโยนเลยนะครับ นกไอ้เจ้าเทพประทานนะ เหียกเอาเลยครับ เหียกปุ๊บสักพักหนึ่งก็คู่ใส่กัน ผมก็บ่รู้ว่านกป่าเป็นเสียงหยังนะครับ คู่ใส่กัน ผมบอกว่าเป็นนกจักกกจักหยังเลยครับ ข้าวล้อมก็บ่ได้ปล่อยครับ คู่ใส่กันแล้วก็ยกเดียวครับ เห็นเงียบ ก็เจ้า ยังมาเบิ่งกับเจ้าเทพประทานก็จัดเรียบร้อยครับ มา เอาลงครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว งาเก่าเลยครับ งาเก่า ต้นเก่า ค้อนเก่า ตัวนี้เหยียบชาน เหยียบชานนอกเลยครับ ต้นนี้มาก็ยังพันผิดหวังอยู่ครับ จัดแล้ว จัดแล้ว นี่ครับ พี่น้องได้เบิ่งตนตัวนกเฉลยชัดๆ ครับ ครับ ตัวใหญ่ๆ งามๆ นี่ครับ สนับปีกทีนะครับ ทีน้อยๆ ครับ สนับปีก ครับ เทพประทานครับ เนี่ย สองชั้นก็ดีจังซี่นะครับ นี่ครับ ค้อนนี่เป็นค้อนหมานครับ อีกค้อนหนึ่งน่ะนกเหยียบ มันบ่ลั่นครับ ครับ บางหัน เป็นค้อนนั่นครับ เดี๋ยว ตัวนกตัวออกกันครับพี่น้อง ครับ ผลงานของมื้อนี้ครับ วันพุธที่ 29 ตุลาคมครับ 2568 ครับ เจ้าเทพประทานครับ จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับ เป็นแต้มที่ 8 ครับ เป็นแต้มที่ 8 ของเทพประทานนะครับ นี่ครับ เรื่องเพิ่นครับ งามบ่ครับพี่น้อง ชัดเจนนะครับ นี่ครับพี่น้องครับต้นโต <coughs> แต้มที่ 8 ของเทพประทานครับ อ้าวนกปลาตัวนี้มีเสียนสอนะครับ อย่างอื่นก็ว่าปันไดครับ มันเกิดแข่งกันนะอ๋อ นกตัวนี้มีตำหนินะครับ ขาเพิ่นหักครับพี่น้อง นี่ครับ ขาข้างขวาหักครับ นกมีตำหนินะครับ แต่เสียงนี่เสียงผมไม่ได้ยินแล้วครับ ว่าเป็นจักกกจักหยังครับ เห็นแต่เหียกเข้ามานกต่อเหียกที่ประธานเหียกเข้ามากะเข้ามาคู่เลยครับ คู่ก็เหยียบเลย ถือว่าเหยียบไว้ครับนกตัวนี้ ครับตามธรรมเนียมครับ ผมได้นกเทือมก็จะถอนขนขึ้นปลาครับผม ขนปลาขึ้นไปขนปลาขึ้นไป ปลาขึ้นไป อ่ะ เป็นนกบ้านไหนนี่ ถอนขนขึ้นปลาแล้วครับ ครับวันนี้แต้มแรกครับ วันที่ 29 ตุลาคมครับ เทพประทานจัดแต้มแรกของวันครับ หลังจาก ค้อนแรกนะเหยียบค้อนแต่ค้อนบอลันครับนี่สำเร็จเรียบร้อยครับ มาแล้วครับพี่น้องโดนเราไม่ได้ตัวแบบนี้ครับ ครับตอนนี้ก็มาต้นสามไม้สามครับ ก็มามองที่เจ้าเทพประธานเคยมาออกเจอแรกแล้วก็ติดนกเฉลยเลยนะครับ ต้นนั้นครับต้นขี้เหล็ก แต่ต้นที่เคยใส่ได้นกประจำครับ ต้นพุ่นนะเพิ่นมาไถให้ครับมาไถปลาอ้อย ให้ปลูกปลาอ้อยผมก็เลย เอาไปใส่เพิ่นครับทึบๆกลางดอนมันครับ ตรงข้ามครับฟังนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11โมงแล้วครับ ขึ้นค้อนที่สามครับพี่น้อง ถือโอกาสพักผ่อนครับ ก็มารอลุ้นรอชมกันครับว่าสิได้เรียนได้สู้อยู่ปะครับตัวที่สองสิมิมาปะครับมื้อนี้ มารอรับชมน้ำกันครับ ใหญ่มาหมายที่สี่ค้อนที่สี่ครับผม นี่ก็เคยมาได้นกนะครับ นี่ก็มีนก สองกกหอยครับคันตัวหนึ่งครับ ลองเอา เทพประธานขึ้นต้นที่สี่ครับพี่น้อง ลองมันครับว่าสิมีนกปลามาเล่นมาสู่ปะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงพอดีครับ นำนกขึ้นต้นซีคอนซีครับพี่น้อง ครับ ต้นนี้ก็เคยมาได้นกนี่นะครับ สองตัว ได้นกสองตัวครับ เป็นนกเขาตัวหนึ่งครับ กับนกแหลว แหลวตัวหนึ่งครับอยู่นี่ ครับ โอ้ กับต้นหาดครับ มีนกป่าเรียกอยู่นะครับ อยู่ฝั่งพุ้นครับ อยู่ฝั่งเถียงต้นม่วงครับ เบิ่งครับ เจ้าเทพประทานสิดึงบ่ครับ ดึงมาได้บ่ มารอลุ้นหมายสี่คอนสี่กันครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง 35 นาทีครับ นำนกลงเรียบร้อยครับ นกป่าเข้ามาต้นพางครับ แต่บ่ยอมเข้าร่วมต้นครับ อันโยนใส่เหียกใส่ซื่อครับ เจ้าเทพประทานก็ดึงแล้วดึงอีกครับ แต่บ่ยอมเข้าครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นคอนที่หกนะครับ ขึ้นพู้นครับ ต้นแดงกลางทุ่งพุ้น เดียวเลยครับ ตอนนี้มาต่ออยู่ติดกับภูเขาเลยนะครับ ครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นภูเขาครับ หลังจากป่ายางไปก็แม่นภูเขาเลยครับ เพราะว่าป่ายางมันติดเขาครับ นกป่าหลายนะครับ แต่ว่าเป็นนกเขา ภูเขา ครับ ป่าอ้อยไปนี่ก็แม่นภูเขาเลยครับอันนี้ ใครอยู่ครับมื้อนี้ครับ บ่ลม ลมมาแป๊บหนึ่งครับ ก็หายไปเลยครับอันนี้ มาเบิ่งครับ นกป่าสิมีมาสู่บ่ครับ ถ้าเกิดบ่มีนกป่ามาเล่นมาสู่ก็ง่ายครับ มื้อนี้พยายามให้มันได้หลายต้นที่สุดครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง 10 นาทีครับ ตอนนี้ใส่เจ้าเทพประทานไว้ มีนกป่าเข้าร่วมต้นนะครับ พู้นครับ ไกลๆ พุ้น ต้นบ่ใหญ่นะครับ เห็นเขาร่วมอยู่นะครับ แต่ก็บินโฉบไปโฉบมา มันมีต้นแดงต้นหนึ่งอยู่ข้างกันครับ ใส่ต้นดู่น้อยครับ กำลังเหียกใส่กันอยู่ครับตอนนี้ ก็น่าจะเป็นต้นสุดท้าย คอนสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ต้นว่าสิใส่มันอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าเพิ่นมาฟันฟืนอยู่นี่ครับ นี่ครับ ต้นว่าสิใส่ไปใส่ข้างนี่ครับนี่ ต้นนี้ พอดีมันฟันฟืนผมก็เลยยับไปใส่พุ้นครับ พู้นละ เอาครับ นั่งลุ้นนั่งเบิ่งครับ นกป่าสิสู้ให้ส่ำใดครับ สิขยับให้ส่ำใดครับ ถ้ามันดีก็ ถ้ามัน ได้สองแต้มก็ถือว่าดีแล้วครับมื้อนี้ ได้สองแต้มกลับบ้านครับ สองก็ถือว่าดีแล้วครับมื้อนี้ บ่นะครับ เด้อ แต้มสองสิมาบ่ครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงครึ่งพอดีครับ หลังจากสู้กันมาสักพักหนึ่งครับ น่าจะนั่งเฝ้าครับพี่น้อง ผมคิดว่าน่าสินั่งเฝ้าแน่นอนล่ะ เอาครับ ฝนก็ตกแล้วบัดนี้ เงียบแล้วครับตอนนี้ ตอนแรกก็ขยับอยู่นะครับ แต่ว่าบินเข้าใกล้ค้อนพัดยั่งนะครับ นกนะ นกป่าบ่ยอมเข้าใกล้ค้อนครับ พอเห็นค้อนปุ๊บก็ยั่ง สองรอบสามรอบ แสดงว่าก็สิฮู้พะเนียดแน่อยู่ครับนกนะ ครับ ไปจอบมันครับ นั่งเฝ้ากันแล้วครับนี่ คิดว่า เดี๋ยวไปไกลๆยังเบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อ ครับ ต้นว่าสิใส่ต้นนั้นครับ ต้นงามๆ ครับ เข้ามาไกลแล้ว เจ้าเทพประทานก็คุยครับ แต่ว่านกป่านั่น เนี่ยก็ต้นแดงถัดๆไปนะครับพี่น้อง ได้ยินเสียงอยู่ครับ มันจะมีต้นแดงถัดไปนะครับ เทพประทานอยู่นี่ครับนี่ ต้นดูน้อยๆนี่ อยู่คนละต้นครับ บ่ยอมเข้าร่วมต้นครับ นะครับนะ ยังเหียกเล่นอยู่ครับนกป่า เหียกต๊อกๆต๊อกๆ ก็บ่ยอมคู่สู้ครับ เบิ่งสักพักก่อนครับ เฮ็ดจั่งใดครับ สิลองย้ายต้นหรือว่าสิลองรอสักพักนะครับ เบิ่งอาการแป๊บนึงนะครับพี่น้องครับ ครับ ก็สิได้ไล่ออกแล้วครับอันนี้ นั่งเฝ้าแล้ว นั่งเฝ้าแล้วครับ นั่งเฝ้าแล้ว นกป่าบ่ขยับครับ ไปแล้วครับ อยู่ง่าใดวะนี่ครับ ต้องอยู่ต่ำๆหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเด้อครับ ดิ้นแบบใด มันมีตัวหนึ่งติดแล้วบ่ เฮ้ย ดูครับ มันมีนกดิ้นนะครับพี่น้อง โอ้ย มันมีตัวหนึ่งติดแล้วครับพี่น้อง เนี่ย นั่นๆๆ ก็ว่าอยู่ มีนกดิ้น เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวขาตั้งกล้องมานะครับ เดี๋ยวเสียวลงให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ได้เสยครับ เอ้า ผมว่าอยู่ ต้นแบบนี้ ค้อนแบบนี้ พะเนียดลั่นเรียบร้อยครับ ชานในครับ แสดงว่าตัวมานั่งเฝ้าเป็นอีกตัวหนึ่งครับ เอาครับ เอาลงเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ ตัวน้อยครับ นกป่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ครับ เทพประทานครับ ตัวแรกได้ค้อนนี่นะครับนี่ ได้ชานนี่ ตัวสองได้ชานนี่ครับ ครับ เดี๋ยวออกนำกันครับ เอาครับ มานำตนโตของนกเฉลยออกกันครับ เพิ่นว่าแบตเบิดครับ แบตไมโครโฟนเบิดครับ ครับ ไปออกเลยครับ ตัวที่สองนะครับนี่ โอ้ เต็มเลย เป็นนกน้อยๆ นะครับ โอ้ ดิ้นครับ ลายกับว่างามครับนี่ ตะเกียบชิดครับ ตัวนี้น้อยครับ ตัวนี้น้อย ลายปีกว่าเป็นได้ครับ ก็ตัวน้อยแต่ครับมัน ครับ ตัวสองแต้มสองครับ ตัวนี้น้อยครับ สอด บ่มีหยังน่าสนใจดอกครับ ตัวนี้น้อย ลายปีกกับว่างามครับ นี่ ลายปีกแบบนี้ครับนี่ สอตากับว่าถึงครับ เอาครับ กลับบ้านกลับซองครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มอบให้ครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีครับ มื้อหมานครับ ขึ้นนกหกต้นครับ หกต้นหกไม้ครับ ติดสองตัวครับ ตัวแรกต้นแรกนะครับ นกสู้ดีดีใจดีครับ เสียงดีพร้อม เหยียบค้อนแล้วค้อนบ่ลั่นครับ ครับพี่น้องท่านใดที่ออกต่อให้มันหมานเด้อครับ ให้มันหมานได้กำขาสู่ทุกคนครับ วันนี้ก็ถึงเวลาอันสมมาพาควรแล้วครับ ที่ได้อำลาพาจากพี่น้องไปครับ พบพ้อกับผมมื้อใหม่ไม้หน้าครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ